ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าเฮ็ดมาอาจถูกต้องแล้วก็ขอให้บุญญาบารมีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี้ให้คิดพิจารณาให้ผู้ข้าเด้อถ้าหากว่าผู้ข้าสิ่งใดอาที่ผู้ข้าเฮ็ดอ่าผิดพลาดไปหรือบ่หรือว่าเฮ็ดถูกเฮ็ดต้องแล้วก็ให้ไปทักไปทวงผู้ข้าอาผู้ข้าก็จะได้ซอยแก้ไขอาถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าได้เฮ็ดไปมันถูกมันต้องเออสมหวนสมควรก็ให้ไปบอกไปกล่าวผู้ข้าเด้ออาจจะได้แก้ไขอาถ้าหากว่ามันมีสิ่งใดที่ดิบๆดีๆอาที่ให้ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นได้กินได้ใช้ก็ให้ไป เข้าไปนิมิตผู้ข้าพุ่นละอยู่บ้านอยู่เฮือนมื้อคืนไปก็บ่ได้บอกเด้โตเด็ดนั่นอยู่ดอกขวัญว่าปูนี่เข้าไปหา
ค่ะ
อ่าไปเพิ่นไปให้ให้ออกมาเบิ่งเพิ่นบอกว่าหลังด่านศาลเพิ่นเนี่ยมันขึ้นตะไคร่จนเขียวหมดแล้วมื้อเช้าพ่อก็ได้มาก็มาโศกให้เพิ่นแล้วล่ะหน่อยนึงอ่าก็มันโศกยากพ่อก็เลยว่าเออบ้านไผบ้านมันโศกเอาเองเด้ออาที่นี่ก็คือในนิมิตคำขวัญนั่นคือเพิ่นก็บอกว่าเออถ้ามึงสิกลับบ้านอีหลีกะมึงนี่เอากระดาษนี่ไปนำสังกตว่าในนิมิตคำขวัญพ่อน่ะไปฮอดหน้าประตูออกไปเปิดกระดาษเอาเบิ่งมันมีเลขสองสี่
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพิ่นก็เอิ้นบอกนำก้นพ่อว่ามื้ออื่นเด้ออ่าของมื้ออื่นใดเพิ่นว่า
อ๋อ ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ
เออ อาอาจสิเป็นของพุ่นว่าลาวหรือเขมรก็บ่จักเนาะ
ค่ะ
เออเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้อ
อืม
อ่าตัวนี้ในนิมิตคำขวัญพ่อใดอ่าคือปู่ก็บ่ได้ว่าให้เลขให้เบอร์เด้
ค่ะ ค่ะ
เด้ออ่าคือปู่เองเนี่ยเพิ่นก็บ่อยากให้แนะนำให้เล่นทั้งอ่าหวยหลอกหวยลาวดอกครับคืออย่างเดียวเพิ่นบอกว่าให้เล่นรัฐบาลไทยเฮา
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้เพิ่นว่าเลขมันเพิ่งสิออกไปได้มื้อเดียวเองเพิ่นให้เพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นว่าจั่งซั้นอ่าถ้าเพิ่นเว้าคำใดก็ได้ของเพิ่นอีหลีอยู่
อืม ค่ะ
อ่าก็คืองวดวังผ่านไปเมื่อวานนี่พอเองนี่โอ้ยอยู่บ่เป็นดอกกังวลใจเพราะว่ามันเอามาออกหวยลาวหมดเนาะ
ค่ะ
อ่าที่นี่ปู่ก็ได้เข้าไว้นิมิตคำขวัญออกแล้วมันก็ออกอีกได้ได้ลูก
อืม
อ่าเดี๋ยวพอสิดึงตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ให้
ค่ะ
อ่าก็เป็นยังบุญบารมีปู่
ค่ะ
ถือว่าเก่งเคารพนับถือเพิ่นอย่างคักอยู่
ค่ะ
อ่าเพิ่นก็ดึงให้เอาลางมาบนเอาบนไปลาง ดึงลบเขาให้
อืม ค่ะ
อ่าทีนี้พ่อเองก็ได้ถามว่าปู่อ่าหม่องอื่นสำนักอื่นเพิ่นเดียวมามีแปดมีเก้ามาแล้วมันสิมีบ่ปู่เอาทะเลปู่ให้ผู้ขามาเนี่ยมันต่ำแฮงเด้แต้มมันต่ำกว่าเขาดีเด้มันยังอยู่ซ้ำนี่ดีแต่มันบ่ต่ำกว่านั้นแล้วว่ะ
อืมค่ะ
อ่า อาจารย์ใดให้เก้ามาหารเล่นได้แล้วอ่ะ
อืม
บอกให้พอว่ามันสิมีศูนย์ซ้ำไปก็มีศูนย์อีหลีตัวอ่านั่นน่ะถือว่าบุญบารมีของปู่เพิ่นเก่งเติบอยู่ดอก
อืม ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อาทีนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนเนาะก็รอถ้าเบิ่งเด้อติดตามกันไป
ค่ะ
อ่างวดสิฮอดก็คือรอมือเพิ่นบวงสรวงให้
ค่ะ
ครับมีนางรำอีกเหมือนเดิม
มีแต่ว่าเสียเพิ่นสิให้เพิ่มหลายกว่าเก่าแต่สิให้ใส่ชุดงามๆให้เพิ่นกว่าเก่าเออแล้วก็สิให้เล่นเป็นชั่วโมงว่ากันเลยอันนี้มันเล่นเปิดสองเพลงสามเพลงกันแล้วจ้ะ
บวงสรวง อืม อืม ค่ะ
มันมันมันบ่พออันนี้นะเพิ่นว่า
อืม
อ่า
คือเพิ่นสิให้เล่นยาวๆเลยบ่ค่ะ
เออมันสิให้เล่นเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงว่าซั่น
ค่ะ
ให้ปู่เพิ่นได้เบิ่งอิ่มๆอ่าแต่ปู่เพิ่นก็ได้ละนิมิตคำขวัญพ่อว่าคือเพิ่นเนี่ยเป็นคนมีสัจจะเป็นคนถือศีลเพิ่นบอกว่าได้รับปากกับหมู่มึงไว้ก็ว่าสิบเก้างวดเพิ่นก็สิให้สิบเก้างวดจนครบ
อืม ค่ะ
อ่า
อันนี้ได้จักงวดแล้วปู่
นี่แหละพี่น้องก็ให้รอเอายังอยู่หลายนี่มันได้เจ็ดงวดซ้อนแล้ว
อ้าวคอมเมนต์ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์ ค่ะ
อ่าเจ็ดแล้วอ่าพ่อเองก็ถือว่าบ่มีหม่องใดดอกสิมาให้เลขให้เบอร์จนได้เจ็ดงวดแปดงวดซ้อนเนี่ย
เจ็ดงวดนะคะ ค่ะ
ถือว่าน้อยอยู่
ค่ะ
อ่าตัวนี้พ่อก็ถามว่าพ่อเองได้บ่บ่เพิ่นบ่ให้พ่อซื้อเออเพิ่นบอกว่าบ่ให้ซื้อ
ค่ะ
ถ้าซื้อแล้วมันสิพาพี่น้องป่วยเข
ค่ะ
ถ้าพ่อก็บ่ถือก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่ญาติพี่น้องเพิ่นผู้เพิ่นได้เพิ่นรีตนเพิ่นก็สิมาให้ว่าพ่อได้ซื้อหวานซื้อยาผู้ละร้อยสองร้อยก็เอานั่นนะ
ค่ะ
เออพ่อบ่ได้เอิ้นบ่ได้เรียกร้องเด้
ค่ะ
อ่าก็คือจังซี่ล่ะเอาหินมาลงเนี่ยพ่อก็บ่ได้เรียกร้องเพิ่นเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจ
ค่ะ
อ่าส่วนโตเพิ่นพ่อเต็มใจให้มาลงนะครับอ่าทีนี้พ่อก็เป็นห่วงนี่แหละนี่สังกะสอบสังกะราคามัน
ค่ะ
เออคือเพิ่นบ่ได้ให้เลขให้เบอร์เด้ปู่เพิ่นวางซั่น
ค่ะ
เออก็ยี่สิบสี่บาทเออรับถาดเพิ่นถาดแรก
ค่ะ
ถาดที่สองเพิ่นก็ว่าสิบแปดบาทสิวางไหน
สิบแปดบาทโอ้
บนเพิ่นบ่ได้ให้เลขเด้เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นให้เลขเด้อ
อ๋อ
จ้า
ค่ะ
อ่าเพิ่นบอกว่าราคาของ
ยี่สิบสี่
อาจสิ จูงจิตจูงใจไปล่องเมืองเขมรฮือลาวฮือญี่ปุ่นก็ไปเบิ่ง
จ้า
ค่ะ
เก้าบาทสิบบาทก็อาจสิได้อยู่ละวะค่ากาแฟ
ค่ะ
จ้า
เนาะ
จ้า
เออเอาเอาเอาให้รวยรวยทุกคน
ค่ะ จ้า
ค่ะ คือ
ของใครก็
อืมใช่
ว่าบ่อ่ะ
นี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ของของต่างประเทศเนาะค่ะ วันที่สองนะคะ ต่างประเทศด้วยค่ะ นี่ค่ะ เลขผลไม้ปู่ขาวนะคะเนาะ เลขต่างประเทศด้วยค่ะนี่ค่ะ ชอบกระจัดเนาะค่ะ ชอบกระจัด ถูกตลอดเด้อค่ะ ถูกตลอด ทั้งลาวทั้งฮานอยเพิ่นก็ให้ถูกไทยเพิ่นก็ให้ถูกนะคะ ปู่ขาวแม่นมากนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือเลขต่างประเทศด้วยค่ะเลขต่างประเทศโอ้
บ่ได้เอามามั้งครับบ่เห็น บ่มี ไออาจารย์เนี่ย บ่มี นั่นได้แถวนั้นกองใหญ่ๆก็ให้เล่าอย่าง
เด้อ
ค่ะ
อ่าที่นี่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนก็รอถ้าเบิ่งมือบวงสรวงเด้อ
ค่ะ
อ่าขอให้รวยๆให้เจริญเจริญเด้อให้บุญญาบารมีอ่าปู่ขาวนำคุ้มครองดูแลลูกเต้าเหล่าหลานอ่าเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อบัดนี้ให้มีใจโชคใจชัยเด้อบัดนี้สาธุ
ค่ะ ค่ะ สาธุสาธุ
อาจารย์สั้นๆขอประวัติปู่ขาวนิดนึงนะครับผมบางคนบางท่านไม่รู้จักประวัติที่ไปที่มาของปู่ขาวตรงนี้นะครับ
สาธุ คือไอ้ตัวเนี่ยพอที่ว่าให้ฟัง
ครับ
คือประวัติของปู่ขาว
ครับผม
อ่าแต่ก่อนเป็นหยังเขาจังเอิ้นปู่ขาวอ่าแต่ก่อนท่านสิเป็นคนรุ่นเก่าแปดศอกนะ
ค่ะ
อ่าแต่ก่อนเพิ่นสิเป็นเขาสิเอิ้นตาผาขาว
ค่ะ
อ่าอ่าหลังมานี่เพราะว่ารุ่นลูกรุ่นหลานมาก็มาเอิ้นเอาปู่ขาวเนาะมันง่าย
ค่ะ
อ่าทีนี้เพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงเพิ่นก็ได้อัญเชิญมาอยู่นี่
ค่ะ
เอามาอยู่นี่บ่มีไผมาดูแลเพิ่นนั่นล่ะจังใบเขานิมิตคำขวัญเนี่ย
อืม
จังพอจังได้ออกมาสื่อสารกับเพิ่นได้อ่ะเดี๋ยวนี้
อืมประวัติปู่ขาวนะคะเนาะ
คือเฮากับยังบ่ฮู้ว่าอ่าบ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นนี่อยู่ไสเว้าง่ายๆคือหลวงปู่สวงจังซี่อ่าเพียงแต่เฮาฮู้ว่าประวัติของเพิ่นเป็นคนสัญชาติเขมรต่ำแน่นอนอ่าแต่เฮาบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นพ่อเพิ่นแม่เพิ่น
อืม ค่ะ
อ่าญาติพี่น้องเพิ่นบ่มีคนฮู้เนาะ
ค่ะ
อ่านั่นล่ะที่เป็นลักษณะนั้นคนปู่ขาวนี่ก็สิรุ่นพุ่นล่ะ
โอ้รุ่น
อ่าอ่าเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นถือขาวนุ่งขาวนี่เพิ่นถือว่าอ่าบารมีเพิ่นเพิ่นปฏิบัติแล้วบารมีเพิ่นมันเกิดแล้วเนาะอ่าเพิ่นเฮ็ดหยังก็สำเร็จลุล่วงจังซี่นะ
ค่ะ
อ่าเด้อแต่ก่อนคือว่าจิตวิญญาณของเพิ่นมันสิอยู่ทางสมุทรปราการอ่าที่นี่ไปเข้าฝันเจ้าอาวาสผู้ที่เพิ่นมาก่อสร้างในดงนี่แต่ก่อนอ่ามันเป็นปราสาทเก่าเออเพิ่นก็ได้ไปขออัญเชิญมีแต่พวกนายเป็นตัวเชิญเพิ่นมาอ่ามาไว้อยู่นี่จังได้มาตั้งศาลต้นเก่าแก่นี่ได้ยี่สิบหรือสามสิบปีแล้วแต่กี้มันสิมีแตะป่าบ่มีคนเขามาดูแลปฏิบัติเพิ่นดอกเออนี่ล่ะจังมาบุญบารมีได้ทำกันก็พอจังได้มาเฮ็ดมาต่อเติมให้เพิ่นอ่าเพิ่นก็จึงให้ตอบแทนลูกเต้าเหล่าหลานอ่าได้กินได้อยากเนาะ
คนลุกเลยปู่
ค่ะ
ผลโลกอยู่ต่างประเทศเพิ่นเว้ามามื้อเช้าเพิ่นจังสิฮ้องสิไห้เว้ย
ค่ะ
คนลุกเลยตรงนี้
เออครับ
อืม
อ้าวนี่นี่ก็ขอให้พุ่นล่ะเนาะรอเบิ่งมื้อเพิ่นบวงสรวงเด้อ
รอติดตาม
ค่ะ
อ่า
เจอกันวัน
เอา
อ่า
บวงสรวง
ขอให้รวยๆให้เจริญเด้อบัดนี้
สาธุสา
สาธุสาธุ
อ่าอยาก
บ่บ่ทันฮู้เพราะว่ารอจากปากเสียเพิ่น